อยากโบลิ่งก็มาคนเดียวจักรยานก็มาคนเดียว
รู้แล้ว
แต่
นะครับ
อภูสานิชก็มาคนเดียวนะที่สุราษฎร์ธานีกันครับ ของเจ้าสักอินเตอร์ก็มาคนเดียวจากระนองป่าจันขอบคุณครับกันแล้วค่าละห้าหมื่น เอ้ยคุณนกครับตาถึกบอกว่าขอแก้มือแทน แต่ คนจริงครับวันนี้ บ้านเราเนี่ยอย่าเทียบกัน
จะเริ่มแล้วยกที่หนึ่งนะครับสำหรับมวยคู่เอกของรายการในวันนี้ที่สนามมวยชั่วคราวเวทีภูธร ตลาดอวยชัยอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
อ่ายกสามสอง เต็มอัตราศึก ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณนะครับทุกท่านวันนี้กันเองกันเองยิ้มแย้มแจ่มใสรอบสนามอีกคู่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะรวมกันจักรยาน สุดยอดครับ
น่าดูแลของแข็งของหนักอ่ะ
ขอบคุณครับ แม่
จะจ้องจ้องกันมาดี
อย่าเงียบโอ้ขอบคุณครับผู้อาวุโสครับมาอย่าเงียบไฟกันหน่อยเร็ว
จะจะจ้องจ้องมาดีแล้ว
ถูกต้องครับเจ้าพยัคฆ์ ถูกต้องเจ้าพยัคฆ์ครับ ยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชม หนึ่งแสนบาท เอาเลยครับท่านผู้ชมครับดูกันยาวๆ นี่ครับความมันของพวกเราวันนี้ครับ กรรมการบนเวทีครับ กรรมการนั่นเร่นะ แต่เรื่องสิงห์คุณครับผู้ห้า เป็นเวทีครับ อย่าลืมนะวันนี้เจ้ากิจมาแจกคาราบาวแดงหมดยกพอดีครับขอบคุณน้องกิจผมไม่ค่อยทานครับ
เอาละหมดยกที่หนึ่ง เดี๋ยวก็รู้ไผเป็นไผ
ให้ ไอ้กรรมการวันนี้ทำดีวันนี้
เดี๋ยวคอยดูยกสองนะครับ ให้อย่าให้น้ำกันก่อน
ผมไม่กินนะกลัวเบาหวาน
ให้น้ำกันก่อน
ขอบคุณครับหลวงเทคขึ้นจับมือ กับ กับกับคุณต้อมลุงเอาห้าหมื่นเหมือนกัน
ยกที่สอง
แกบอกแล้วว่าโลโลห้าหมื่น
ความมันกำลังจะบังเกิด
ขอบคุณ
มากันแน่นๆแบบนี้
บอกแล้วครับมวยทุกคู่มีเสียวทุกยก มวยคู่นี้ห้ายก ยกไหนใครจะเสียวกว่ากันติดตามชมเลย ให้สมกับผลงานของโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมปีหกสองครับ โปรโมเตอร์นกหงแดง ของสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้บ้านเราครับวันนี้ ครูเต๋าเป็นตัวแทนมอบไปแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ พอมวยนั้นต้องมีความมั่นใจด้วยทั้งคู่นะ นั่นแหละฮะเรนะครับ
ตรงนี้น่ากลัวแล้วครับเติมไม่ได้ใครโดนเป็นร่วงนะ
ลุ้นกันเหนียวแน่ครับวันนี้ เจ้าเอกกับเจ้ากั๊กเอาขวาไป
ใครโดนเป็นร่วงนะ
ดูครับ จอมยุทธทุ่งสงครับ น้องชายจริงๆของนพรัตน์เกตกันทองวันนี้มาเจอเจ้ากั๊กเราฉีกกั๊กเออ ดูครับท่านผู้ชมครับ ทั้งคู่วันนี้ครับ มวยไทยปักหลักสู้แรกเลยครับแข็งเป็นแข็งแข็งเป็นแข็งแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะนี่ครับทีต่อทีซ้ายกับขวา ขวานี่กึกก้องซ้าย เจ้าพยัคฆ์ ดูครับท่านผู้ชมครับแม่ ดูกันแรกโต้กันเป็นเหนียวครับแพ้ชนะเกมกีฬา ดูครับท่านผู้ชมครับเล่นของหนัก เล่นวงกว้าง ต่างคนต่างเนี่ยมีต่อยครับจับมือแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่ท่านผู้ชมครับ มวยไทยนั้นอยู่ที่การกล้าตัดสินใจ จะเตะหรือต่อยต้องตัดสินใจด่วนจีครับนี่ครับท่านผู้ชมต้องอย่างนี้ครับมวยไทย ทั้งคู่ เจ้าเอกต่อยโอ้มันยกพอดีครับแม่
โอ้โห โอ้โห หมดยกที่สอง
ซ้ายลูกนี้กึ่งบวกกึ่ง
หมดยกที่สอง
กึ่งสวนนะครับ
หมดยกที่สอง หมดยกที่สองเดี๋ยวมาดู
เสียวทุกยกท่านผู้ชมครับ
ความมันในยกที่สาม
เสียวทุกยกค่าละห้าหมื่นนะครับหนึ่งแสนบาท
เริ่มเข้มข้นขึ้นทุก
เสียวทุกยก
ทุก
บอกแล้วครับเสียวทุกยก
วินาทีเลยนะครับของแต่ละยกมีความเข้มข้นแล้ว ที่สาม
จะหลงเพเพชรภูทร
ครึ่งทาง
น้ำจืด จัดครับคู่นี้
เอาละ
วันนี้หลงจุดเดี๋ยวผมประกาศยอดครับวันนี้ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวประกาศรายการวันที่เจ็ดไอ้น้องกิตอุสรอบครับใกล้ถึงแล้วครับวันที่เจ็ดมีนาคมที่ สนามกีฬาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับจัดคู่เดียวครับ
น่าจะมาเล่นเขาแล้วน่าจะมาเล่นเขาแล้ว อย่ามาเล่นเพลงเตะกันมาเล่นเพลงเตะกันเออ
สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับที่ต่อที่มาเลยนี่ครับอย่าถอยอย่าหนีกัน
โอ้ โอ้
ให้แพ้กันมองนะครับ อย่าหนีอย่าถอยกัน มวยไทยนั้น ต้องรับตั้งรับต่อสู้ แล้วก็ออกอาวุธกันนะครับอย่าหนีกันวันนี้หมดเป็นหมด ขอมวยเสียวทุกยกจริงๆครับเสียวทุกยกจริงๆเอาเลยครับเอาเลยครับ นี่เลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเล่นของแข็งแล้ว
เล่น
เล่นของมีคมแล้วครับนี่ครับ
โอ้เล่นของมีคน
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชม อยู่ที่ความแข็งแรง
โอ้
สู้กันหนักๆนะครับไม่มีถอยด้วยกันครับ
โอ้
นี่ครับกึกก้องกับเก้าพยัคฆ์เก้าพยัคฆ์กึกก้อง
โอ้
โอ้สุดยอดครับจอมยุทธทุ่งสงเจอกับพยัคฆ์หน้ายก บางมะพร้าวหลังสวน นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ มาครับจอมยุทธทุ่งสงเจอกับพยัคฆ์หน้ายกดูครับท่านผู้ชมเสียทุกยกจริงๆเสียทุกยกครับคู่นี้ กัดฟันสู้เลยครับท่านผู้ชมครับค่ำคืนนี้
คู่เอกเลยครับ คู่เดือดเลย
ศึกศักดิ์ศรีครับ
ไม่ต้องพากเลยคู่นี้
หนึ่งแสนบาท
ดูกันเอาเอง
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมนี่แหละครับผลงานพี่สุสุภา นี่ครับ ถูกคู่นี้เสียวครับ เสียสูงครับ นี่ครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนี่แหละมวยไทยตัวจริงเสียงจริง เอาครับอ้าว อ้าวยกสามครับ ยกสามขยันกันหน่อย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 ก็อย่างนี้ ท่านผู้ชมเอาแล้วครับ
มันไหมครับพี่น้อง
เอาแล้วครับ
มวยภูธร มวยภูธรมันไหมพี่น้อง
มวยไทยชัดเจนไปเลย สุดยอดหนึ่งแสนบาทให้ นี่ครับพี่น้อง คอมวย ผลงาน นะจ๊ะครับหมดยก
หมดยก หมดยก
ที่สามครับ
ที่สาม
นั่งกันไม่ติดเลยครับทีนี้
หมดยกที่สาม
นั่งกันไม่ติดครับท่านผู้ชม ท่ามกลางแฟนมวย เหนียวแน่นเลยครับ
โอ้โห
เป็นล็อกดูครับพี่น้องครับ
คู่ เอกของรายการที่นี่ หลังสวนตลาดอวยชัย ใน
ดูครับท่านผู้ชม
สนามมวยภูธรนะครับคนยังเนืองแน่นเหมือนเดิม
ที่สี่นะครับท่านผู้ชม
ยกที่สี่
มาดูครับยกที่สี่กันต่อครับท่ามกลางความ มันของแฟนมวย กับคืนนี้ครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ประเทศไม่ให้ ความมันนั้นห่างเหินเลยครับขอมวยดูครับ นี่นะครับความมัน ดูครับ จอดครับ สุดยอดเลยครับไอ้พวกนี้แม่อยู่ที่สมองนะครับบนเวทีนะ กำลังยังดีทั้งคู่ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับทีนี้นะครับสุดยอดครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมวยไทยเลย นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่แตกครับ หน้าบวมไปหมดแล้วครับเจ้าเอกนั้น นครแล้วเอาละครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่กระพึกนะครับ นี่มวยไทยครับ กัดฟันสู้เลยครับ สมศักดิ์ศรีครับ สมศักดิ์ศรีนะครับ มวยไทย เกมนี่สู้มาสี่ยกนี่ ไม่ไม่หยุดไม่ไม่หยุดครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับดูครับ ดูครับ นี่ฮะดูความทนครับ โอ้โหเนี่ยดูครับแม่ดูครับโอ้ครับท่านผู้ชมครับ หมดยกที่สี่ครับแม่โอ้โหมวยไทยครับเหนียวแน่นเหนียวแน่น
หมดยกหมดยก เดี๋ยวต้องดูยกที่ห้าแหละ
เหนียวแน่นเหมือนกับมีครับสุดยอดจริงคู่นี้
นะครับ
นี่อยู่ที่ท่าสนุกอดทนขยันสู้
ยกที่ห้า
เอาละครับมาถึงก็สุดท้าย ที่เรียกลงครับขอบคุณครับ กำลังใจนักกีฬาทั้งคู่ครับเยี่ยมครับเยี่ยมมาก ดูครับท่านผู้ชมครับ มวยไทยครับมวยไทยมวยไทย โอ้นี่ฮะเล่นของเข่งกันแล้ว ไม่ขึ้นก็ชกจริงๆครับวันนี้ ห้าสิบหกกับห้าสิบแปดน้ำหนักนั้น
โอ้
ไม่ธรรมดาอย่างบอกแล้วโอ้ ดูครับเจ้าเอกเดินที่เจ้ากักเจ้ากักดักหน่อยเจ้าเอกแทงสวนมา ดูครับท่านผู้ชมครับ ดูครับนี่มวยไทยฮะ ขยันสักอย่างครับดูครับขยันนี่นะครับความมัน ใจแฟนแฟนมวยครับ นอกสนามนั้น เจ้าเอกกับเจ้าเก็บวันนี้ครับดูครับโอ้ยสุดยอดมวยไทยเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมวยไทยครับ เจ้าเอกนี่หน้าบวมไปหมดแล้วครับพรุ่งนี้ต้องประคบนะครับ เหมือนลูกมะกรูดแล้วครับ โดนศอกไม่แตกครับ โอ้ หมดยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้ายแม่
ครับก็ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับมวยคู่เอกนะครับ ก็ชกมาดูเดือดทีเดียว ก็มีกันมานะครับใครแรงดีกว่าใครเข้ามากกว่า นะครับก็
มุมแดงครับ
แดงเป็นฝ่ายชนะไป
เจ้าเอกครับติดก็เรือนเจ้าเอกครับเอารับเอก
นะครับ ก็ สำหรับ มวยคู่นี้ก็เห็นที่
รับไปหนึ่ง มารับไปหนึ่งแสนกำมาลูกอย่าอย่านั่ง
ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วย เวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็
โอเคครับเอารับตามต่อเลยครับ
ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่องนัทเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวครับ มามาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอาขึ้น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 
แล้วก็ จะดูบรรยากาศ
สุดยอดเลยลีลาจริงๆนะ
นะครับ ให้ดูบรรยากาศของ
ท่านผู้ชมครับ นักมวยขึ้นโชว์ตัวเลยครับ
นักมวย นะครับ
หลวงเทพกับ ต้อมบันดาลครับ
นะครับ สำหรับผู้ชนะ
ชกประจันหน้า
ในวันนี้โอเคครับ